สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อ่า ช่วงนี้อากาศก็ยังเย็นอยู่นะคะ เมื่อเช้านี้พี่ตีตื่นขึ้นมายังต้องแบบหา เอ่อ ผ้าห่มนะคะ อากาศเย็นมากนะคะ ไม่รู้ว่าที่บ้านใครยังมีอากาศเย็นอย่างนี้อยู่หรือเปล่านะคะ พี่ตียังไม่กล้าขึ้นไปเที่ยวบน บน บนดอยบนเขาเลยนะคะ ขนาดเราอยู่ข้างล่างเนี่ยอากาศก็ยังเย็นอยู่เลยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ พี่ตีจะพามาเก็บมะขามเทศนะคะ จริงๆแล้วมะขามเทศเนี่ยเราจะเห็นในระหว่างริมทางเดินนะคะ แล้วก็ระหว่างทางที่เราขับรถไปทำงานนะคะ โดยเฉพาะที่ต่างจังหวัดนะคะ เราก็จะเห็นเยอะอยู่นะคะ ในข้างทางนะคะ แต่สำหรับมะขามเทศที่พี่ตีที่อยู่ด้านหลังพี่ตีนี้นะคะ อ่า เป็นมะขามเทศที่ปลูกขึ้นเองนะคะ ซึ่ง เอ่อ จะเป็นพันธุ์ฝักใหญ่อยู่ แล้วก็รสชาติเขาจะไม่ฝาดนะคะ จะออกหวานนะคะ แล้ววันนี้มันก็จะมีผลอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่เยอะนะคะ พี่ตีจะเก็บไปให้คุณแม่นะคะ ก็ถ้าเยอะก็คงจะได้วางขายในตลาดในชุมชนวันนี้ด้วยนะคะ พี่ตีเคยขับรถผ่านแถวเส้นทางสระบุรีนะคะ ที่จะเข้ามาที่บ้านตัวเองเนี่ย ในระหว่างทางเขาก็จะมีวางขายเนาะ พี่ตีถามราคาที่จะซื้อลองทานดูเนี่ย ราคาก็แพงอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าแถวบ้านพี่ตีเนี่ย รู้สึกว่าจะขายราคาไม่ได้แพงมากแค่แบบ อ่า ยี่สิบบาทนะคะ อย่างมากสุดก็คือแค่สามสิบ แต่พี่ตีเจอที่สระบุรีเนี่ย อยู่ที่ราคา เก้าสิบบาทนะคะ ก็ครึ่งโลนะคะ เก้าสิบบาท พี่ตีก็คิดว่าแพงอยู่สำหรับตัวเองนะคะ แต่ก็ลองซื้อมาทานดูนะคะ รสชาติก็ไม่ต่างจากต้นที่อยู่ข้างหลังพี่ตีนี้นะคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พี่ตีจะพูดในส่วนของสรรพคุณนะคะ ว่าทำไมมะขามเทศคนถึงนิยมทานกันนะคะ พี่ตีก็เลยหาข้อมูลมานะคะ ว่ามะขามเทศจริงๆแล้วเขามีสรรพคุณเยอะนะคะ ตั้งแต่ อ่า ราก เปลือก ใบ นะคะ รวมทั้งผลนะคะ ซึ่งเขามีประโยชน์และสรรพคุณทางยาเยอะอยู่นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของระบบ ถ้าใครชอบทานเนี่ย เขาจะให้วิตามินซีแล้วก็วิตามินอีที่สูงนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของ กระดูกพรุนนะคะ โลหิตจางนะคะ แล้วก็ ลดในเรื่องของการเกิดหัวใจ โรคหัวใจนะคะ ช่วยได้ดีเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพี่ตีจะพาไปดูโซนข้างในน่าจะมีผลอยู่นะคะ แล้วก็จะพูดถึงสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์อื่นๆเพิ่มเข้าไปให้นะคะ ค่ะ แล้วเราไปดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ รู้สึกว่าจะมีลูกเยอะอยู่นะ พี่ตีว่าจะเก็บไปให้คุณ แม่นะคะ แต่วันก่อนพี่ตีก็ได้เก็บไปให้คุณพ่อทานนะ เขาบอกว่าโอเคเลยรสชาติ เอ่อ ใช้ได้นะคะ แล้วก็อร่อยนะคะ แล้วพี่ตีก็ เอ่อ จะพูดถึงในส่วนของสรรพคุณดีกว่านะคะ สรรพคุณของ อ่า มะขามเทศนะคะ เริ่มจากเปลือกของ มะขามเทศเลยนะคะ เปลือก ตรงต้นนะคะ ตรงนี้นะคะ เปลือกของเขานะคะ นำมาต้มนะคะ ช่วยแก้อาการปากเปื่อยแผลในปากนะคะ แก้อาการปวดฟันนะคะ ดื่มแก้ท้องเสียท้องร่วงได้นะคะ อย่างเช่น เคล็ดลับในการแก้อาการปวดฟันเนี่ย ก็คือนำ เปลือกของ ของมะขามเทศนะคะ มาต้มพร้อมกับเกลือแกงนะคะ แล้วนำมาอมนะคะ ช่วยลดอาการปวดฟันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นการ ลดอาการปวดฟันโดยเฉพาะเด็กๆนะคะ ถ้าในช่วงเวลา ที่ปวดเนี่ย เราก็คิดว่ายาเคมีเนี่ยจะปลอดภัยมากขนาดไหนเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะให้ทานยาแก้ปวดนะคะ แต่ว่าสูตรนี้นะคะพี่ตีว่าเป็นการรักษาแบบสมุนไพรธรรมชาตินะคะ ช่วยเปลือกนะคะ พร้อมกับ เอ่อ เกลือต้มนะคะ แล้วก็ เอาไว้อมนะคะ ช่วยลดอาการปวดฟันได้เป็นอย่างดีนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นการรักษา ในส่วนของรากนะคะ รากของ รากของ มะขามเทศนะคะ รากของเขานะคะ จะช่วยในเรื่องของการ แก้อาการท้องร่วงได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ช่วยกระชับโลหิตนะคะ ส่วนเนื้อและผลนะคะ ช่วยบำรุงผิวพรรณค่ะ ช่วยซ่อมแซมเซลล์ในร่างกายนะคะ ลดระดับคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดนะคะ และป้องกันอาการอ่อนเพลียในร่างกายนะคะ นอกจากนี้นะคะ ฝักที่แก่จัดนะคะ นำมาโขลกนะคะ โขลกแล้วใช้พอกหน้าได้ด้วยนะคะ บำรุงผิวหน้าเราได้เป็นอย่างดีนะคะ สูตรนี้นะคะพี่ตียังไม่เคยลองนะ แต่ว่าดูแล้วก็น่าจะได้ผลเพราะว่าเขามีทั้งวิตามินซีแล้วก็วิตามินอีที่สูงอยู่นะคะ ช่วยบำรุงผิวพรรณผิวหน้าของเราได้นะคะ ก็เดี๋ยวถ้าพี่ตีมีเวลาเนี่ยจะลองใช้ มาพอกหน้าตัวเองดูนะคะ ต่อไปก็จะเป็นดอกและใบอ่อนนะคะ ใช้มาทำเป็นยาย้อมผม เป็นยาสระผมได้ด้วยนะคะ เพราะว่า ในส่วนของดอกและใบเนี่ยขยี้แล้วเขาก็จะมีความแบบเป็นสีออก เป็นสีออกคล้ำๆสีดำๆเนาะ บางคนเนี่ย ใช้เอาไปย้อมพวกแหพวก แหอวนได้นะคะ โดยเฉพาะในการย้อมผ้านะคะ สีเขาก็จะเป็นสีแบบธรรมชาตินะคะ พี่ตีคิดว่าสำหรับใครที่กำลังแบบ ทำการย้อมผ้า เป็นสีครามลองเพิ่มสีจาก ยอดและใบของ และหรือดอกของใบมะขามเทศเนี่ยอีกสีหนึ่งพี่ตีคิดว่าเป็นสีธรรมชาติที่สวยงามอีกสีหนึ่งเหมือนกันนะคะ ค่ะ เมล็ดแก่ของมะขามเทศนะคะ นำมาคั่วนะคะกระเทาะเอาเปลือกออกนะคะ เป็นยาช่วยถ่ายพยาธิได้ด้วยเป็นอย่างดีนะคะ โอ้ สรรพคุณของ มะขามเทศเนี่ยนอกจากจะ ที่เราชอบทานแล้วนะคะ ช่วยบำรุงผิวพรรณนะคะ ช่วยในเรื่องของการบำรุงโลหิตนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นโลหิตจางเนี่ย สรรพคุณอื่นๆ โดยเฉพาะเปลือกใบนะคะ ดอกนะคะ รากนะคะ มีประโยชน์ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ ก็สำหรับใครที่กำลังปลูกพืชชนิดอื่นๆอยู่พี่ตีก็อยากจะแนะนำนะคะ ลองหามาปลูกไว้ทานเองได้ก็จะดีนะคะ โดยเฉพาะราคาช่วงนี้นะคะ ราคาดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเราได้ไปนำ วางจำหน่ายนะคะ แต่เวลาเก็บเกี่ยวนะคะ ก็ระวังนะคะ โดยเฉพาะหนามนะคะ เขาก็จะมีความแบบแหลมคมอยู่นะคะ เราก็ต้องระมัดระวังนะคะ แต่ว่าเวลาทานเนี่ย พี่ตีก็ชอบทานนะคะ อร่อยนะคะ แล้วก็เป็นผลไม้ที่ คิดว่าเอ่อที่ดีอีกชนิดหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็พามารู้จักนะคะสรรพคุณสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นผลไม้ที่เราชอบทานมากๆเลยนะคะก็มีสรรพคุณที่ดีมากๆนะคะแล้วก็มีประโยชน์ เยอะอยู่นะคะโดยเฉพาะวิตามิน อี วิตามิน ซี นะคะบำรุงผิวพรรณนะคะค่ะก็ สำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเพื่อนๆนะคะหวังว่า คงจะชอบกันนะคะก็สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากกดติดตามนะคะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะส่งให้ดูอยู่เรื่อยๆค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปพี่ตีจะไปเก็บมะขามเทศให้คุณแม่ต่อแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ